สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บไอเลนนะครับ เราก็มาสอนกับมันต่อเลยแบบ non stop ใน lesson นี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการ pre-init แล้วก็ post-init นะครับ หลายๆคนก็คือ pre-init คืออะไร post-init คืออะไร ที่จริงมันไม่ได้อ่านว่า in หรอก มันอ่านว่า initialization แต่ผมเรียกสั้นๆว่า in นะ มันจะได้เข้าใจกันแบบถี่ถ้วนดี แต่ว่าถ้าพูดภาษาเต็มมันก็ยาวอ่ะคำนี้แหละเนี่ยไอ้คำเนี้ย Preinit ก็คือการทำก่อนหน้าที่จะทำการโหลด mod หรือโหลดตัวเกม โหลด client โหลดต่างๆ แล้วแต่เลยนะครับ Post in ก็คือหลังจากการทำโหลดแล้ว ให้ทำอะไรต่อจากนั้น แล้วฟังก์ชันโหลดก็คือ ให้ทำโหลดในเกมต่อมาอีกทีนึง อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองสร้าง Preinit และ PostInit และให้ดูระหว่าง Preinit กับ PostInit มันคืออะไร อ่ะขั้นแรกเราก็จะทำการ public void preinit ที่จริงฟังก์ชันนี้จะใส่อะไรก็ได้นะครับ preinit ก็ใส่เป็น key initialization อ่ะ พูดเต็มๆให้ดูสักครั้ง fml pre initialization event ผมจะเพิ่มเสร็จแล้ว ให้เราทำการ import มันเข้ามา import เสร็จ ต่อมาเราก็ทำการจะให้มันทำอะไรก็ได้ ที่หนึ่งนี้คือก่อนที่จะรัน client ขึ้นมา ให้มันทำอะไรก็ได้ เราจะทำการ system out print line ก็คือการพิมพ์ข้อความในคอนโซลขึ้นมาอันหนึ่งคือ place print พูดแบบกันเข้าใจกันง่ายๆนะในคนไทยแต่อย่าเอาภาษาอังกฤษใช้ในรูปแบบผิดๆนะครับ ผมก็บอกง่ายๆดี แล้วต่อมาเราจะทำการ add ตรงนี้นะครับ add mod dot pre in ต่อมาเราจะสร้าง post in post in post in เป็น fml ตรงนี้จาก pre ให้เป็น post เป็นนี่ครับ event แล้วก็ import มันเข้ามา แล้วก็ทำเป็นโหมด post in เน้นอย่าเอาภาษาอังกฤษใช้ผิดๆนะ <laughs> เราก็จะทำการ system out print เหมือนกัน เป็น post in เดี๋ยวเราจะลองรัน client ดูนะครับ ก็คือ มันจะทำหน้าที่อะไรได้อะไรได้ก็ว่ากันไปเราก็ไปลองรัน client ปุ๊บ รันเสร็จแล้ว ก็ทุกคนไม่ได้สังเกตนะ ว่ามันคือเกิดขึ้นอะไรขึ้นใช่ไหม ที่จริงมันเกิดอันนี้ขึ้น Preinit ก็คือ การก่อนที่จะรัน client อันนั้นขึ้นมาคือนี่คือ Preinit เสร็จแล้วค่อย start LWJGL ก็คือพวกกราฟิก OpenAL ขึ้นมา แล้วก็ค่อยรัน client ขึ้นมา เห็นไหม นี่คือการ Preinit นะครับ คือการ config ก่อนเริ่ม แล้วแต่คนจะเอาไปทำอะไรได้ ยกตัวอย่างเช่น Preinit นี่สามารถตรวจสอบ client ได้ เพื่อไม่ให้จักเข้า Minecraft SP เราก็สร้าง client ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง สร้างตัวเข้าขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง แล้วกำหนดค่า และใช้ Preinit อันเนี้ย เช็คค่าว่า อ่ะ client นั้นมันได้มีค่าเท่ากับที่เราว่าหรือเปล่า ถ้าไม่มีให้ทำการออก client เลยอัตโนมัติ คือตอนนี้ Minecraft SP ก็จะเข้าไม่ได้ แล้ว PostInit คืออะไร PostInit คือหลังจากการ รัน client มาแล้ว จะให้ทำอะไรต่อ ให้ทำอะไรต่อ ก็แล้วแต่ ในนี้ครับ ก็คือหลังจากรัน client นี้เสร็จ รัน client มันก็จะทำการ PostInit ต่อ อันนี้จะให้เราทำอะไรก็ได้ ก่อนที่จะเข้าสู่หน้า main menu เนี้ย เข้าสู่หน้าเนี้ย ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน ผมก็มาสอนกับเกี่ยวกับพื้นฐาน Preinit และ PostInit นะครับ มันจะได้เป็นสะดวกต่อหลายๆคนเวลาทำ mod ต่างๆ อ่ะแค่นี้มันก็จบ Preinit กับ PostInit ละ Initialization นะครับจำไว้ อย่าอ่านผิดแบบผมนะ <laughs> ตอนนี้เราก็จบแล้วก็ไม่มีอะไร ก็ขอจบ lesson นี้ แบบง่ายๆ 5 นาที แบบสั้นๆ และเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองโพสต์ถามดูนะครับ ไม่ก็ ลองโพสต์ถามใน Facebook ดู Facebook ก็คือ เป็น หน้าเพจ INLS นะครับ หน้าเพจ INLS ไม่ต้องแอดเฟซผมมาหรอก บางทีผมก็ต้องการเวลาส่วนตัวหน่อยนึงนะ ไม่ต้องถามในเฟซผมนะ เนี่ยโพสต์ลงในนี้เลย ผมก็จะไปตอบ ถ้าโพสต์ในเว็บก็อาจจะช้าหน่อย ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเว็บแล้ว ผมกำลังคิดๆอยู่ว่าจะปิดเว็บดีไหม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็คงยังไม่ปิดหรอก เพราะมันหมดอายุต้องเดือน 8นู่น แค่นี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองไปโพสต์ถามในเพจ iLes ดูนะครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันที่เว็บ iLes นะครับ